รีโพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
ผู้ว่าลพบุรีเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวเด็กผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุบัติเหตุซากต้นไม้จากรถบรรทุกหกล้อที่ขนผักตบชวาทับจนเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรีนายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจญาติและผู้ปกครองเด็กชายจิรยุบุญหนักอายุ สิบเอ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ หกสิบสอง หมู่ เจ็ด ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุบัติเหตุซากต้นไม้จากรถบรรทุกหกล้อที่ขนผักตกชวาทับจนเสียชีวิตณบริเวณวัดธรรมิกาวาส วัดค้างคาว ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยจังหวัดลพบุรีได้จัดกิจกรรมอาสาพัฒนาแม่น้ำลพบุรีกำจัดผักตบชวาและสิ่งกีดขวางทางน้ำในแม่น้ำลพบุรีเพื่อเตรียมการป้องกันอุทกภัยในระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการเก็บบริเวณหน้าประตูระบายน้ำโพเก้าต้นและนำผักตบชวามาฝังกลบบริเวณพื้นที่วัดดังกล่าวโดยเด็กได้มาหาจับปลาบริเวณที่ทิ้งผักตบชวาทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและคณะเดินทางไปให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตและมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นพร้อมสอบถามการให้ความช่วยเหลือด้านอื่นๆแก่ครอบครัวผู้สูญเสียในขณะเดียวกันนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานกับวัดนางหนูตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรีเพื่อจัดสถานที่รดน้ำศพวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลโดย กำหนดไว้ สาม วันและจะประกอบพิธีฌาปนกิจในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้จังหวัดจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายและค่าดำเนินการจัดการทั้งหมดพร้อมทั้งเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตตามลำดับต่อไปนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน